สวัสดีครับผมบิดสันแน็คสมวันนี้พาสมมาเก็บขวด อี พี สองร้อยแปดสิบสองสม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมรุสมเนี่ยเมรุเผาศพนะสม นี่ นะครับ ผมอยู่ที่เมรุเหมือนเดิมนะครับ ที่เมรุก็หายกันไปหลายวันนะสม หลายวันหลายอาทิตย์มากเลยสม วันนี้พาสมมาเก็บขวดกันสม ผมเดินมาเจอสมุดสมเนี่ยแล้วก็พวกเศษแก้วสมเนี่ย เศษแก้วพลาสติกนะ อาจจะไม่เสียงรถเกี่ยวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารถเกี่ยวก็เกี่ยวเข้าตรง ตรงนี้นะสม อยู่ตรงหน้าตรงด้านหน้าของเมรุนะ นะครับผมผมอยู่ที่บริเวณหน้าเมรุตอนนี้สม นะครับนี่ผมอยู่ที่บริเวณ ศาลาตรงนี้สม เดี๋ยวมาเจอ อะไรไม่รู้นะสม อันนี้ผมจะเอาไปด้วยสมนี่ ว้าวมีน้ำด้วยด้านในนะครับสมนี่ ที่เมรุก็หายกันไปแบบ หลายวันหลายสัปดาห์มากสมหลายอาทิตย์มากเลยนะครับ บรรยากาศที่เมรุก็ตอนนั้นมันก็รกมากเลยเพื่อนตอนนี้ก็ ก็มี คนเขามาทำความสะอาดก็มันดูอะไรแบบ นี่รถเกี่ยวสมเดี๋ยวให้ดูนะช่วงนี้ก็ใกล้จะ ถึงฤดูเกี่ยวข้าวสมนี่ โอ้รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวข้าวสมเห็นปะ นะครับผู้ชม เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ โอ้นะครับกำลังเกี่ยวข้าวเลย นะครับนี่ อันนี้ก็รถขนข้าวสมรถขนข้าวนั่นนี่ เดี๋ยวจะพาสมาเก็บขวดกันนะครับเดี๋ยวมันจะค่ำก่อน หลังอบตก็มีเหมือนกันนะครับว่าจะไปเอาอยู่ ก็จะมีพวกเศษแก้วสม นี่ขายได้สม ถ้ามีน้ำกินผมก็จะเอาน้ำไปกินนะสม หัวก็เหมือนเดิมนะสม น้ำมาสม ผมว่าน้ำมันยังดีนะสมเพื่อนเพื่อนๆนะแต่มันสกปรกเฉยๆนะ ปกก็สร้างมันนะครับพอมันจะกินได้เลยนะครับสม เนี่ยผมใส่ถุงมือข้างข้างขวาสมนี่ เทน้ำออกสม หรือว่าเราจะเหยียบก็ได้นะ เหยียบให้มันแบนแล้วก็เอา ใส่ถุงใส่กระสอบนะสมเพื่อนๆอันนี้ก็จะเอาใส่พวกน้ำพวกอะไรนะ บริเวณรอบๆเมรุก็จะมีพวกลวดสมลวดนะ ลวดที่เขามามัดพวกผ้าพวกอะไรนะ ลวดแบบนี้ก็ขายได้สม เป็นลวดที่มันบางๆนะ เป็นลวดเส้นเล็กนะสมนี่มีสมุดด้วยสม ผมจะเอาสมุดไปด้วยเอาไปตากแล้วก็ไปขายได้สม เป็นพวกเศษกระดาษนะ นะครับ มันเปียกสมฝนมันตกนะครับช่วงนี้ก็พายุก็เข้าอากาศ แปรปรวนสมดูแลสุขภาพร่างกายสม ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหนาวสม แต่ก็หนาวเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนสม วนไปวนมาอยู่นะครับที่เดิมๆนะ เสียงรถเกี่ยวนิดหนึ่งนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวสม ผมเสียดายน้ำในแก้วมากเลย นะครับมันก็จะมีน้ำนะสม ตามแก้วกำเลยสมผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะสมผมลืม นะครับ อี พี นี้ไม่ได้เอามาเลยนะครับ อี พี ครั้งก่อนน่าจะไม่ลืมแหละนะครับ อี พี ครั้งก่อนก็ลืมนะ เก็บเอาให้หมดเลยนะครับ ขอบคุณ นะครับทุกคนนะครับที่ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยครับเนี่ย ตามเมนตอนนี้มันก็จะมีพวก ใบไม้นะครับใบไม้ใบหญ้าครับ ขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ เราเหยียบแบบนี้ก็ได้ครับเราไม่ต้องไป เราไม่ต้องไป ทำมันยุ่งยากครับนี่ เหยียบแบบนี้ก็ได้ครับนี่ เนี่ยนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้ครับเราก็ดึงหลอดออกมันก็จะง่ายครับ มันก็ไม่ยากนะครับ เกกระดาษเราก็ไปใส่พวกอะไรก็ได้นะ โอ้เสียงรถเกี่ยว โคตรดังเลยนะครับเพราะเกี่ยวข้าวนะครับ เริ่มถึงฤดูเกี่ยวข้าวสมก็ถึงแล้วนะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้กันนะครับนี่ วันนี้เป็นป่าช้านะครับ ยุงน่าจะไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับเพราะ ในป่ายุงเขาว่ายุงมันจะเยอะนะในป่านะในป่าในดงนะ เยอะมากเลยเพื่อนในป่านะ แกะแบบนี้เขาก็เหยียบแบบนี้ก็ได้นะ โอ้วันนี้มอสไม่โคตรเยอะเลยสม พอมอสพวกอะไรขึ้นแม่โคตรเยอะเลย บริเวณป่าช้าก็ เริ่มรกขึ้นเรื่อยๆนะสม เพราะมันเป็น อากาศมันเปลี่ยนแปลงนะ มันก็ทำให้ อะไรมันก็แบบวุ่นวายไปนิดหนึ่ง มันจะเป็นพวกแก้วพวกอะไร เราเหยียบนี่มันก็เฉียงแตกเหมือนกันนะครับนี่ ก็จะมีอยู่ตามนี้สมเยอะเดี๋ยวนะเพื่อนๆ ถ้าผมมีตากล้องก็ไม่ต้องยากสมไม่ต้องยุ่งยากหรอกนะครับ นะครับประมาณนี้เลยครับ นะครับ ก็จะมีแก้วสมแถวๆนี้นะสม อันนี้ก็เป็นต้นพืชชนิดหนึ่งสม มะคอมนะครับต้นของมะคอมนะครับ มะคอมก็เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งครับที่เราสามารถเก็บแล้วก็กินได้สม จะมีพวกแก้วพวกอะไรเต็มสมมีแต่เชื้อโรคเลยเพื่อน เชื้อโรคเนี่ยโคตรเยอะเลย ผักฝักมะแต่เยอะมากสม นี่แถวนี้ก็จะมีต้นของมะแต่สม มะแต่นานะครับ นี่เห็ดลิ้นจือนะครับ แถวนี้มอดเยอะมากสม อันนี้ตะไคร่น้ำนะเยอะมากเลยนะครับ มอดส่วนมากก็จะเจอตามป่าตามอะไรสม นี่มันจะมีถุงดำตรงนี้นั่นเพื่อน เสียงรถเกี่ยวดังนะครับถ้า รถเกี่ยวเขาไม่มาเกี่ยวข้าวผมก็จะเก็บสบายแล้วนะครับ ไม่มีงานศพมาแบบเป็นเดือนนะสม ไม่ใช่เป็นปีนะจ๊ะเป็นเดือนแล้วนะครับ ที่เมนก็บางครั้งก็จะได้มาถ่ายนะครับแบบนานๆนะครับนานๆก็จะได้มาถ่ายครั้งหนึ่งสองครั้งก็มี เสียงรถเกี่ยวนะครับแม่โคตรดังเลยนะครับ ผมว่าผมเปลี่ยนอาชีพไปถ่ายรถเกี่ยวลง YouTube น่าจะดีกว่านี้นะเพื่อนๆว่ายอดวิวใน YouTube มันก็จะมีแต่รถเกี่ยวนะ สมอสมผลสมอนะ สมอก็ กินได้สมคล้ายๆมะกอกนะแต่ว่าก็ มันจะมีรสขมนิดหนึ่งนั้นเพื่อน จะมีรสขมนิดหนึ่งนะครับ แก้วสำหรับเขากินเขาจะวางไว้ตาม ตรงนี้เป็นที่นั่งนะครับเป็นที่นั่งเล่นนะ เวลามีงานมีอะไรนะครับก็จะ สามารถเป็นที่นั่งเล่นได้นะครับ ผมย้ำอีกทีว่าขวดตามเมนตามอะไรผมจะไม่แบบ เก็บผมจะเก็บให้มันหมดเลยนะครับผมจะไม่เอาไว้เลย เดี๋ยวเราพาชมไปดูถุงดำตัวนี้กันก่อน นี่นะครับรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวข้าวอยู่เห็นไหมครับผม ซูมไม่ดูแล้วเมื่อกี้นะครับผม ผม มาเห็นป่าช้าผมก็อยากเอาชีวิตรอดนะผมมาอยากเอาชีวิตรอดในอยู่ในป่ามากเลยนะครับ ถุงดำไม่รู้ว่ามีอะไรนะครับ เป็นถุงดำที่มัน ว้าวอันนี้มันเป็นแก้วนี่หว่าสม มันอยู่นานแล้วสมมันอยู่ตั้งนานแล้วนะ โอ้มันอยู่ตั้งนานแล้วนั่นเพื่อน ผมไม่เห็นไงไงว่าแบบมันอยู่ตั้งนานนะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับผม นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกัน อันนี้ก็คือเอื้องไหมนานะครับนี่เอื้องไหมนา เอื้องไหมนาก็เป็น พืชชนิดหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นผักก็ได้ครับ พวกต้นไม้ต้นอะไรที่มันขึ้นเต็มเลยนะ ขวดสมขวดแก้วนะ อีพีนี้ผมไม่ได้ถ่ายให้สมได้ดูหมด ทุกช่วงนะสม ถ่ายดูแค่ช่วงเดียวก็พอ นะครับ โอเคตอนนี้เสียงรถเกี่ยวก็ลดลงแล้วนั้นเพื่อน ได้เงียบลงแล้วนะ ไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นบางช่วงหรอกนะครับ ถ่ายให้ดูแค่ช่วงเดียวก็พอนะครับเพราะว่าเป็นงานศพ เล็กๆน้อยๆเองนะครับ งานศพนี้ก็มีพวก เศษแก้วเศษอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ เป็นงานศพที่มันมีของน้อยมากเลย เหนื่อยมากเลยเพื่อน แต่ละ เส้นทางที่ผมเดินมานะครับ ทางอบตไม่รู้ว่าไปเอาตอนไหนนะ เมื่อวันพุธผมไปเอานะวันพุธที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ได้พาคุณผู้ชมไปถ่ายคลิปกันด้วยนะครับไปถ่ายคลิปให้ผู้ชมได้ดู ตอนนั้นนะแบบ โคตรสนุกเลยนะครับ ฝากคุณผู้ชมเข้ามาดูช่องผมหน่อยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่วงนี้ยอดวิวแม่ไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงดีให้มัน ได้ยอดวิวแบบ เป็นพันเลย ก็ว่าไป ให้มันเป็นพันๆเลยประมาณแค่ขอแค่พันเดียวก็พอนะไม่ต้องเอาเป็นหมื่นหรอก เป็นแสนหรอก ขอแค่พันเดียวก็พอนะครับ โคตรเซ็งเลยนะครับยอดวิว YouTube ไม่ขึ้นนะครับผม ผมจะเลิกทำ YouTube ถ้ายอดวิว YouTube ไม่ขึ้นนะผมจะเลิกทำมันเลย ว่าผมอาจจะปิดช่องก็ได้นะเพื่อน แก้วบางแก้วมันก็จะมีน้ำจะมีน้ำแบบเต็มเลยนะ นะครับมีน้ำแบบเต็มเลย อย่างแก้วนี้แบบ เหลือเกือบครึ่งนะ แต่ก็ครึ่งจริงๆนะ ที่เมนก็จะเหลือแค่ประมาณแค่หนึ่งคลิปสุดท้ายครับก็คืองานศพต่อไปผมจะถ่าย เป็นแบบ คลิปสุดท้ายนะเพื่อนๆ ที่เมนเหลือประมาณแค่ หนึ่งเท่านั้นก็คือ คลิปต่อไปผมจะพาจะมาเก็บขวดที่เมนตอนค่ำๆสม ที่เมนผมจะถ่ายแบบคลิปสุดท้ายนั่นเพื่อน หรือคุณผู้ชมจะเอาสองคลิปสุดท้ายดีวะ มันเหลือแค่หนึ่งคลิปนะสมที่เมน นะครับมันเหลือแค่หนึ่งคลิปสุดท้ายอีกต่อไปผมจะไม่ได้ถ่ายนะเพื่อนผมจะไม่ได้ถ่ายให้ชมได้ดูนะ ก็จะมาถ่ายแต่รูปแต่อะไรนะสม คลิปไม่ได้ถ่ายให้ดูนะผมจะถ่ายแค่เฉพาะรูป โอ้ไม่ใช่รูปรูปรูปผู้ชม รูปผู้ชม อืม สมอนะครับ ก็เรียกสมอหรือเปล่าวะสมอหรือสมอปะ เนี่ยนะครับ กินได้สมกินได้นะครับจะมีรสเปรี้ยวๆขมๆนี่ต้นมันอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่ น่าจะต้นมัน ผมว่าอาจจะอยู่แถวๆนี้สม ตามป่าตามอะไรแบบเยอะมากเลยนั่นเพื่อน คล้ายๆมะกอกนะครับแต่ กลิ่น มีกลิ่นเหม็นเขียวสมแต่คล้ายนะ สมอนะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ได้พาคุณผู้ชมมาเก็บขวด อี พี สองร้อย แปดสิบสองนะครับที่เมนนะครับ วันนี้ก็ได้พาคุณผู้ชมเดินดู ไม่ทั่วถึงหรอกไม่ทั่วทุกมุมนะ บริเวณด้านหน้าก็จะมีนะบริเวณด้านหน้านะครับ วันนี้ผมไม่ได้ถ่ายกล้องหน้าครับถ่ายกล้องเอากล้องหลังถ่ายนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นฤดูเก็บเกี่ยวสม เป็นฤดูเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเก็บนิดหนึ่งนะผมไม่สะดวกเก็บนะครับ ถ้าผมมีตากล้องก็จะดีกว่านี้อีกผมไม่ต้อง มันจะได้เร็วๆนะมันจะได้ไม่ช้าผม โอ้รถเกี่ยวนะครับไปไกลนู่นนะครับ ด้านในก็มีนะครับด้านใน แต่ผมไม่สามารถเข้าไปเอาได้นะ ด้านหลังเขาไม่รู้เขาใส่กรใส่อะไรไว้หรือเปล่านะ เนี่ยผมไม่ได้มาแบบนานก็แบบ มีแต่ต้นไม้ขึ้นเต็มต้นตรงนี้แบบต้นหญ้าขึ้นท่วมเลย เออมันก็เป็นป่าจริงเหรอสมเด็จนะ สมบางท่านก็ดูไม่เหมือนป่านะจริงมันเป็นป่ามันเป็นป่ามานาน นี่เราสามารถเข้าไปในนี้ได้นะ เข้าไปเอาด้านในนะครับ ธรรมชาติล้วนๆเลย โอเคนะครับเหลืออีกแค่ หนึ่งคลิปสุดท้ายหรือว่า อี พี สุดท้ายนะครับผมจะมาถ่ายที่เมน นะครับ ที่โรงเรียนก็เหลือประมาณแค่สามคลิปสุดท้ายนะครับแล้วก็ที่หลังอบตก็จะเหลือประมาณ แปดคลิปนะครับแปดคลิปนะครับ ผมย้ำอีกทีว่าแปดคลิปนะครับที่ของอีสานเขียวเหลือประมาณ สิบห้าคลิปนะครับ ที่ของอีสานเขียวของบ้าน น้องผำเหลือสิบห้าคลิปแล้วก็ของ บ้านคอเหลือประมาณ ร้อยกว่าคลิปเลยผมย้ำอีกว่าร้อยกว่าคลิปเลยก็ว่าไปนะครับเหลืออีกประมาณร้อย ร้อยสองคลิปนะครับร้อยสองคลิปนะครับ สำหรับที่ บ้านเขาเรียกบ้านอะไรวะ บ้านคอสม ประมาณร้อยกว่าคลิปเลยเพื่อนร้อยประมาณร้อยสองคลิปเลย แล้วก็ที่ กองงิ้วสมกองงิ้วก็จะเหลือประมาณแค่ ร้อยสิบหกคลิปนะครับร้อยสิบหกคลิปนะสม ที่ ศูนย์พัฒนาเล็กก็ เหลือประมาณสองร้อยกว่าเลยเพื่อนนะครับผมจะไปถ่ายนะครับ นี่พาเรามาเดินชมบรรยากาศกันนะครับ ผมเห็นเหมือนยายเดินตรงนั้นผมนึกว่ายายผาครับ ผมนึกว่ายายผายคล้ายๆยายผาเลยนะครับเนี่ย นู่นเดินอยู่ตรงนู้นนั่นเพื่อน เฮ้ยยายผาเหรอวะ น่าจะไม่ใช่ยายผาน่าจะเป็นยายบ้านหนองดุมนะ มีแต่ต้นไม้ต้นอะไรขึ้นเต็มเลยนะครับ โอเคสำ สำหรับนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ อี พี ต่อไปนะครับ ที่เมนจะพาเรามาถ่ายคลิปที่เมนตอน กลางวันแล้วก็ตกกลางคืนด้วยนะครับ คือผมจะเหลือไว้ตอนกลางคืนด้วยนะครับ แล้วก็เดินเก็บนะผู้ชม เหลือไว้ก็ฝั่งด้านหน้าด้านหลังผมก็จะเก็บเฉพาะด้านหลังนะครับด้านหน้าก็จะเหลือไว้ เยอะอยู่นะครับ เผื่อว่าจะไว้จะถ่ายคอนเทนต์ผม ถ่ายคอนเทนต์ตาม ในเมนนะ ตรงนี้แต่ก่อนก็จะมีนั้นเพื่อแต่ตอนนี้ก็ มีแค่สองใบนะครับ มีแค่สองใบเองนะครับ ใครอยากเห็นหน้าผมก็นี่ครับสวัสดีครับผมบิดสันแน็คนะครับ มาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ